สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับ กับคาบเรียนวิชา ภาษาไทยนะครับ ความจริงเนี่ยภาษาไทยเนี่ยเราอาจจะต้องเรียน ใน เมื่อวานใช่ไหมแต่ว่าก็เกิดเหตุเล็กน้อยครูโอ๊ตทำทำคลิปผิดวันนะครับ ก็เลยส่งคลิปผิดวันนะว่างั้นเถอะก็เลย วันนี้ก็เลยเป็นภาษาไทยนะครับ เมื่อวานก็เรียน เป็นวิทยาการคำนวณไปแล้วเนาะนะครับ อย่างวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องใหม่นะครับ หลังจากที่เราจบจาก นาคพระโขนงที่สองนะครับ ก็โค้ชกลับมาเรื่องการเขียนสัก อันนี้น่าจะสักสองคลิปนะครับ ใครบอกไว้เลยว่าช่วงนี้ ใกล้ที่จะปิดเทอมแล้วนะครับ วิชาภาษาไทยก็ รีบๆตามงานกันด้วยนะครับ ว่าจะได้ได้เกรดสวยๆงามๆกันไปนะครับสำหรับเทอมนี้นะ น่าไปดูกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าเรื่องใหม่มันคือเรื่องอะไรนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะ ที่โค้ชเขียนไว้ข้างนี้นี่ข้างนี้ อ่ะไปดูกันนะครับ เรื่องใหม่ของโค้ช นี่มีโค้ชสองคนเลย อยู่ข้างนี้นะ โวหารการเขียนนะครับ โวหารการเขียนคืออะไรนะเราต้องรู้จักคำว่าโวหารก่อนนะครับ โวหารเนี่ยเป็นลักษณะในการเขียนสื่อสารออกมาโดยที่การเขียนเนี่ยไม่ใช่การเขียนเรียบเรียงธรรมดา แต่เป็นการเขียนที่มีความสวยงาม มีความมีชั้นเชิง มีกลวิธีต่างๆนะครับ ที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความเกิดความติดใจ นะผู้อ่านเนี่ยลึกซึ้งรับสารได้อย่างเข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น นะครับ ลึกซึ้งกับบทที่เราเขียนนะ สมมุติบทนี้เป็นนิทานผู้อ่านก็สนุกตาม สมมุติบทนี้เป็นบทให้ความรู้ผู้อ่านก็ให้ความรู้แล้วก็ไม่น่าเบื่อนะครับ ถ้าเรารู้จักการใช้โวหารอย่างถูกต้อง นะครับ สามารถรับสารตามวัตถุประสงค์ของผู้ส่งสารได้ นะครับ นี่คือประโยชน์ของโวหาร พูดง่ายๆคือ เป็น skill ที่จะบวกติดมา เราทุกคนเขียนเป็นหมดแหละ แต่มีการเขียนยังมีโวหารก็ทำให้เราเขียนได้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ สื่อสารได้ดียิ่งขึ้น โวหารแบ่งออกมาเป็นห้าชนิดนะครับ เอาชอช้างหายไป เราก็เขียนชอช้างให้ อ่า นะครับ โวหารแบ่งออกเป็นห้าชนิดนะครับ คือบรรยายพรรณนาเทศนา สาธกอุปมานะ เหล่านี้นะครับ ก็ถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ยนะสองอันเนี้ยคล้ายๆกันที่สุดนะ แล้วก็น่าจะดูยากที่สุด ดูแตกต่างกันยากที่สุดนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูโอ๊ตจะพูดแค่สองอันนี้นะครูโอ๊ตจะพูดแค่สองอันนี้ แล้วโค้ชจะหาตัวอย่างมาให้ดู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  นะครับ มันก็จะมันจะ คล้ายๆกันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าจับจุดได้แล้วจะง่าย นะครับ จะง่ายจะง่ายอยู่นะ เดี๋ยวสามอันนี้ เรียนคลิปหน้า นะครับคลิปหน้านะสองอันนี้วันนี้เรียนสองอันนี้นะครับบรรยายกับพรรณนานะ อ้าวบรรยายโวหารคืออะไรนะครับบรรยายโวหารตามชื่อนะครับบรรยายคืออะไรบรรยายก็คือพูดไปเรื่อยว่าไปเรื่อยว่าอะไรทำอะไรที่ไหนนะครับเป็นการบอกกล่าวเรื่องเล่าเรื่องต่างๆนะครับอธิบายเรื่องราวเหตุการณ์ความรู้ต่างๆใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรชี้ให้เห็นถึงสถานที่ที่เกิดนะครับสาเหตุสภาพแวดล้อม บุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับเพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง นะโค้ดให้หนึ่งทริคนะครับคือมันต้องเป็นการสื่อสารที่ตรงๆนะครับเช่น เด็กหญิงชื่อมิ้งไปตลาดเพื่อไปซื้อ เพื่อไปซื้อปลาทูกลับมาให้แม่ เด็กหญิงชื่อมิ้งไปตลาดเพื่อจะซื้อปลาทูกลับมาให้แม่ นะครับก็พูดตรงๆแบบนี้คนคนอ่านมาก็จะรู้ว่าโอเคคนชื่อมิ้งเนี่ยไปซื้อปลาทูกลับมาให้แม่นะ โดยที่ อ่าไม่มีการใส่ลีลาใดๆมากมายนักนะครับมากมายนัก อย่างที่โค้ชบอกว่ามันเน้นความชัดเจนแล้วก็พูดตรงๆนะครับเน้นความชัดเจนนะครับแล้วก็พูดตรงๆนะ อาโค้ชมีตัวอย่างนะครับอ่าบรรยายโวหาร ชนิดแรกอ่าก็มีตัวอย่างคือเป็นบทจาก หนังสือเป็นเรื่องสั้นนะครับของคุณนิมิตนะครับ ภูมิถาวรนะครับเรื่องมิมนะมิม มิมนะไม่ใช่มินนะมิมนะครับ มิมคืออะไร มิมเนี่ยมันคืออ่าเขาเรียกว่าเป็น ผึ้งชนิดหนึ่งนะครับอ่าก็มีคำอธิบายนะเอาทุกคนมาดูกันลักษณะของบรรยายโวหาร มิมนะครับคือผึ้งชนิดเล็กนะครับรังของมิมเนี่ยโตขนาดจานข้าว อ่าแป๊บนึงนะโค้ชกลัวหน้ามันไม่ชัด อ้าวรังของมิมนะครับโตขนาดจานข้าวชอบจับอยู่ตามกอไผ่ป่าละเมาะรกๆนะครับ อ่า ตอนที่มิมจับ จะไม่โตเกินนิ้วมือนะครับนะ ขอนขอนอ่าขอนที่มิมจับจะไม่โตโตเกินนิ้วมือนะครับ มันจะพอกน้ำหวานไว้รอบๆนะครับใต้คอน ทำรังนะต่อ ทำรังต่อย้อยลงมาสำหรับเป็นที่เกิดตัวของตัวอ่อนนะครับก็มิมจับหุ้มรังจนแน่นมองไม่เห็นสีเหลือง สีเหลืองข้างในนะครับปกติมันจะเกาะกันนิ่งเงียบเหมือนไม่มีชีวิต มองเห็นเป็นสีดำเลื่อมเลื่อม ถ้ามีอะไรไปรบกวนมิมจะไหล อาจะไหวตัวโยเยะบ้างก็เตรียมออกจากรังเพื่อต่อสู้และป้องกันนะครับ เขาบรรยายให้เห็นภาพของไอ้เจ้า รังของต้นมิ้มนะครับโดยที่บรรยายตรงๆเลยให้เขาเห็นเลยว่าแบบทำแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ นะครับใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรบอกกันตรงๆแบบนี้นี่คือลักษณะของบรรยายโวหารก็คือบรรยายไปเรื่อย ต่อไปพรรณนาโวหารนะครับให้คิดง่ายๆว่ามันคือบรรยาย ที่ถูกการ up level ขึ้นมานะครับ up level ขึ้นมาให้มันมีลักษณะของการ จูงใจผู้ฟังมากยิ่งขึ้น มีการใส่รายละเอียดสอดแทรกความรู้สึกมากขึ้นไป นะแต่สิ่งที่สำคัญคือมันช่วยในเรื่องการ บรรยายภาพมากยิ่งขึ้นนะครับให้เกิดภาพพจน์ ภาพพจน์แปลว่าอะไรคือให้เห็นภาพนะครับ นะจุดประสงค์คือให้เห็นภาพ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นการพรรณนา นะครับถ้าเป็นการพรรณนา เมื่อกี้บรรยาย concept คือตรงๆถูกไหมโค้ชเขียนว่าตรงๆแต่ถ้าเป็นพรรณนานะครับ concept คือเวอร์ คือบรรยายที่มันเวอร์ขึ้นไป นะครับเวอร์ขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะไปดูตัวอย่างเป็นยังไงใครไม่เชื่อ เป็นบทพรรณนานะครับเขาใช้แขนยันพื้นดินอาการเหนื่อยอ่อน กลิ่นน้ำฝนบนใบหญ้าและกลิ่นไอดินโชยเข้าจมูก วาบหวิวอยากให้มีใครสักคนผ่านมาพบเพื่อพาเขากลับไปหาหมอในหมู่บ้านมดหลายตัวเดินสวนขบวนกันไปมามันไม่มีท่าจะสนใจเขาเลยแม้แต่น้อยมันมองดูเขาอย่างเลื่อนลอย ทำทำไมมันจึงเฉยเมยกับคนอากับฉันมันคงรู้แน่ฉันอยากจะให้มันเป็นคนจริงๆ ฉันต้องกลับบ้านให้ได้เขาคิดพลางเหม่อมองอยู่อยู่ยอดสนของบ้านหาดเสี้ยวเห็นอยู่ไม่ไกลนักดวงอาทิตย์สีแดงเข้มกำลังคล้อยลงมาเหนือทางยอดไม้อันนี้ตอนท้ายนี่จะจะชัดเจนมากถ้าเป็นการบรรยายก็จะอาจจะเขียนแค่ว่า ดวงอาทิตย์อ่าดวงอาทิตย์ กำลังส่องแสงทางทิศตะวันตก นะครับแต่พอเป็นการพรรณนาปุ๊บก็จะเติมมาดวงอาทิตย์สีแดงเข้มเลยนะเห็นไหม อ่า กลิ่นน้ำฝนน่ะดินไอดินโชยเข้าจมูกว่าวิวกลิ่นนะ กลิ่นไอดินโชยเข้าจมูกว่าวิวเนี่ยเป็นการพรรณนาแน่นอนนะครับอะไรที่มันดูเว่อร์เวอร์แบบเนี้ยนะใช้คำดูเปลืองๆแบบเนี้ยดูเป็นการพรรณนาแน่นอนนะ เพราะฉะนั้น concept ก็คือบรรยายคือใครทำอะไรที่ไหน มีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับบอกกันตรงๆแต่พรรณนาก็จะเน้นเห็นภาพเน้นความรู้สึกนะครับมีการเปรียบเทียบ ภาษาบอกอ่าบอกสีแสงเสียงเช่น อ่า เขาใช้แขนยันพื้นดินที่กว้างขวางราวกับ ท้องมหาสมุทรอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีการเปรียบเทียบแบบนี้มากขึ้นนะครับ อ่ะครูโอ๊ตก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะ ครูจะให้เลือกว่าสองอันนี้อันไหนเป็นการ บรรยายอันไหนเป็นการพรรณนานะครูอ่านให้ฟังนะ ภูเขาไฟฟูจิเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นมาหลายศตวรรษแล้วแต่ภูเขานี้เป็นที่เคารพบูชาของชนพื้นเผ่าไอนุซึ่งปัจจุบันยังอยู่ตามหมู่เกาะฮอกไกโดซึ่งเกาะใหญ่ที่อยู่เหนือสุดชาวไอนุขนานนามภูเขานี้ตามชื่อเทพธิดาฟูจิ ผู้เป็นเทพธิดาแห่งแห่งอัคคี ชาวญี่ปุ่นยังคงนับถือภูเขาไฟฟูจิต่อมา เรียกชื่อตามที่อนุตั้งไว้นะครับ บรรดาผู้นับถือศาสนาชินโตเชื่อว่าในธรรมชาติทุกรูปแบบจะมีเทพ หรือกามิ สถิตอยู่นะครับแต่เทพที่สถิตอยู่ในภูเขาจะศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษภูเขาไฟฟูจิที่สุด อ่าที่สูงสูงที่สุดและงามที่สุดในประเทศจึงได้รับการเคารพเป็นพิเศษ กับอีกบทหนึ่งนะครับเขาใช้แขนยันพื้นอาการเหนื่อยอ่อนนี้บทเดิมนะ ดูความแตกต่างของมัน อันเนี้ยเขียนยาวก็จริงนะครับแต่อธิบายตรงๆเลยว่าภูเขาไฟฟูจิมันเป็นอย่างไรทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรนะครับพูดกันตรงๆแบบนี้นะแต่พอไปในก็บทเดิมเนี่ยก็จะมีความ เวอร์ขึ้นมานะ มีอีกมีตัวอย่างให้ดูอีกนะครับข้อใดเป็นการใช้พรรณนาโวหาร นะ คนหาปลาออกจากกระท่อมแต่เช้าตรู่คล้องแห ไว้กับท่อนแขนสะพายข้องไปยังชายน้ำถ้าดูแล้วเนี่ยเห็นเป็นภาพ อ่าเห็นเป็นภาพขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือ คนหาปลา จากออกจากกระท่อมคล้องแหไว้ก็เดินไปแค่นั้นเองนะครับ ข้อใดใช้พรรณนานะโค้ช พยายามให้เห็นข้อสอบนะครับข้อสอบสไตล์บัวหารจะเป็นประมาณนี้นะคนหาปลาเดินเท้าเปล่ากับ กับแหในมือตาจ้องไปตรงยังผิวน้ำอย่างสงบ อ่ะในม่านสุดท้ายของดวงตะวันทอด คนทอดแหยืนเป็นเงาดำทะมึนอยู่ริมชายน้ำ นักท่องเที่ยวเฝ้าสังเกตการทอดแหอย่างตั้งใจ ก่อนดูว่าปลาในแหมีกี่ตัวข้อนี้ตอบข้อ สามนะครับดูเว่อร์เวอร์แบบนี้แน่นอนเลยนะครับพรรณนา หกเจ็ดอ่ะเจ็ดข้อใดไม่ใช่การเขียนพรรณนา ไม่ใช่นะนะไม่ใช่นะ น้ำตกช่วงสุดท้ายยังพุ่งลงมาเป็นสายกระทบลานหินกว้างนะครับสะท้อนแสงงามระยับตา นะครับงามระยับตาเนี่ยแบบนี้นะพรรณนาแน่นอนนะครับ อ่าปิดแจ้งเตือนก่อน อ่ะ น้ำตกสายนี้มีเสน่ห์ติดตาตรึงใจผู้มาเยือน ด้วยสายธารที่ตกไหลรินลงมาโอบกอดลานหิน แน่นอนเลยพอมีโอบกอดลานหินแบบนี้เว่อร์เวอร์แบบนี้พรรณนาแน่นอน นักท่องเที่ยวจะได้ตื่นตากับฝูงผีเสื้อบินวนเวียนเหนือ น้ำตกราวกับกลีบดอกไม้โปรยปลายนี่เห็นไหม ราวกับกลีบดอกไม้โปรยปลายมีการเปรียบเทียบอีกแล้ว ถ้ามีคำว่าราวกับคือเปรียบเทียบแบบนี้พรรณนาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ สี่นะครับหนุ่มสาวนิยมมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ ที่น้ำตกแห่งนี้จึงขนานนามว่าน้ำตกลานรักก็คือบอกเฉยๆข้อใดไม่ใช่การพรรณนาโวหารนะครับไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ อ่า ดอยหัวคำเป็นหมู่บ้าน ชาวเขาซึ่งแต่งกายด้วยสีสันงดงามราวกับลูกกวาดหลากสีเห็นไหม สังเกตคำว่าอะไรราวกับอีกแล้วนะเอาไปเทียบกับลูกกวาดหลากสีคือมันพูดเวอร์ขึ้นไปอีก นะครับในหุบเขายังมีกลุ่มหมอกคอเคลียภูเขานี่เห็นไหมกลุ่มหมอกคอเคลียภูเขาชัดเจนเลยนะครับมันเป็นการพูดเวอร์นะครับ ช่วงฤดูหนาวทุ่งดอกตองสีเหลืองอลามจะสะพรั่ง เป็นพรมดอกไม้งดงามนี่เห็นไหมเป็นพรมดอกไม้ เป็นพรมดอกไม้ดอกไม้เนี่ยมันบางบานเต็มพื้นเลยราวกับพรมเลยเหมือนพรมดอกไม้เลย นะครับเวอร์เวอร์แบบนี้เป็นพรรณนาแน่นอนเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ สี่นะครับนะมาดูเฉลยนะอ่ะสามสี่สี่นะครับตามที่ดูกันมาเมื่อกี้นะครับ อ่ะสำหรับการบ้านนะครับครูโอ๊ตอยากให้เราเขียนบทพรรณนาตามจินตนาการเป็นจำนวนสี่บรรทัดนะครับ อาจจะบรรยายบ้านของเราก็ได้อาจจะบรรยายบ้านของเราอาจจะแต่งเป็นเรื่องก็ได้ วันนี้ฉันเดินมาฉันไปกลางฉันไปตลาดเดินผ่านแดดที่ร้อนแรงราวกับไฟอัคคี นะในตลาดมีผู้คนมากมายนะครับเหมือนกับจะแย่งกันซื้อซื้อของฟรีอะไรแบบนี้นะครับนะคือผู้เขียนให้เว่อร์ๆแบบนี้นะครับพรรณนาแบบนี้ สี่บรรทัดให้ครูโอ๊ตดูหน่อยครูโอ๊ตอยากเห็นว่าเราเข้าใจการพรรณนาขนาดไหน นะครับแค่สี่บรรทัดพอนะไม่ต้องถึงห้าบรรทัดนะแค่สี่บรรทัดโม้มาให้จบเวอร์ พรรณนาเวอร์ก็คล้ายๆกับโม้นะครับนะคล้ายๆกับโม้เลยนะครับสี่บรรทัดพอสำหรับวันนี้นะครับป .หก ของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับมีการบ้านประมาณนี้สี่บรรทัดสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับโค้ชขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ